อีกนิดเดียวแม่งก็ hypercar แล้วอะเป็นยังไงแรง G แม่งโหดนะ ดูดิ สวัสดีครับวันนี้อยู่ในช่วงของรายการพาไปแซดครับวันนี้นำรถคันหนึ่งครับที่เป็นรถโคตรแรแล้วก็เป็นรถที่มูลค่าแพงอีกคันหนึ่งในชีวิตผมนะครับต้องบอกแบบนี้ครับผมเคยรีวิวเจ้ารถ McLaren เจ็ดหกห้า แอล ที ไปแล้ววันนั้นว่าแพงแล้ววันนี้เรามาเจอกับรถนี่หนึ่งคันครับเป็น Lamborghini Aventador เอส วี เจ Roadster ครับชื่อโคตรยาวเลยไหมวันนี้เราจะนำรถคันนี้ไป test drive ครับพาไปแซดสไตล์แชมป์สามร้อยครับไปขับจริงว่ามันจะเป็นยังไงดีแค่ไหนกับรถที่มูลค่าห้าสิบกว่าล้านทำไมคุณต้องครอบครองรถคันนี้ครับเดี๋ยวไปกับผมได้เลยครับกับพาไปแซดครับ ตอนนี้เราเข้ามาอยู่ในรถเจ้า Lamborghini Aventador เอส วี เจ Roadster นะครับแค่ชื่อก็นาทีกว่าแล้ว นะฮะยาวมากๆสำหรับชื่อเจ้ารถรุ่นกระทิงดุรุ่นนี้ครับต้องบอกแบบนี้ครับว่ามันเป็นรถที่คนทั่วโลกอยากจะเป็นเจ้าของมันใจจะขาด อยากจะครอบครองมันใจจะขาดแต่ต้องบอกแบบนี้ว่าไม่รู้จะหาเงินที่ไหนมาครอบครองมันได้ครับเพราะว่าด้วยตัวรถที่มีมูลค่าสูงมากๆแล้วก็เป็น Limited Edition มีจำนวนจำกัดเพียงแค่แปดร้อยคันทั่วโลกนะครับนี่คือรวมไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยซ้ายพวงมาลัยขวา Roadster ไม่ Roadster นะครับราคานี้คือราคาที่น่าจับจองมากๆสำหรับคนที่กระเป๋าเป็นเขาเรียกนะไม่ใช่กระเป๋าเป๋าหนักเลยนะกระเป๋ามึงต้องตู้เซฟอ่ะ มึงต้องเป็นแบบตู้นิรภัยอ่ะ
ตู้เซฟล้น
ไม่ใช่ต้องตู้นิรภัยอ่ะที่สามารถที่จะเป็นเจ้าของรถคันนี้ได้ครับวันนี้เรายังไม่ได้รีวิวข้างนอกเลยเราจะเปลี่ยนวิธีการรีวิวในการที่เราจะรีวิวภายในและการขับก่อนนะครับ ผมต้องบอกแบบนี้ว่า หลายๆคนคงคิดว่าไอ้นี้แม่งทำบุญมาดีไหม ได้ขับรถดีๆใช่ครับ ผมเป็นคนทำบุญดีมากผมเคยขับเจ็ดหกห้า แอล ที หกร้อย แอล ที ขับแล้ว สี่แปดแปด Pista ขับแล้วนะครับ สี่สามศูนย์ Scuderia ขับแล้ว เราก็ขับ Superleg Superleggera Performante เคยขับหมดแล้วสำหรับในตระกูล Lamborghini นะครับรวมไปถึง เอส ที โอ เราเคยทำคลิปแล้ว เอส ที โอ เราก็ขับมาแล้วนะครับวันนี้เป็นวันดีหนึ่งวันที่เราได้ขับเจ้ารถ Aventador เอส วี เจ คันนี้ครับเราได้เป็นตัว Roadster ด้วยนะครับ วันที่รถเนี่ยเขาส่งมาเป็นรถรุ่นพี่ผมมาฝากขายนะครับเราก็ถามราคาเขาก่อนว่าพี่รถมันราคาเท่าไหร่อ่ะ เขาบอกว่าก็พี่ได้มาตอนนั้นประมาณสักห้าสิบห้าล้านบาทครับ วันนี้พี่ยอมขายให้ในราคาแบบที่พี่ยอมเจ็บแล้วกันแล้วก็ขาดทุนให้ในราคาอยู่ที่สามสิบแปดล้านเก้าแสนบาทนะครับสามสิบแปดล้านเก้าแสนบาท ก็ เป็นราคาที่น่าจับจ้องนะครับพอเราได้ขึ้นมาขับเรารู้สึกอย่างหนึ่งเลยเว้ยอะไรรู้ว่าเบาะแข็งชิบหายเบาะไม่ได้เขาก็ตรงตามชื่อเขาเบาะหลังแข็งนะฮะ เบาะหลังแข็งแข็งชิบหายนะครับแต่ต้องบอกนี้ว่าแต่เมื่อ จังหวะที่เราจะกดครับ ดูดิ เป็นไง เป็นไง เป็นไงครับ
ช็อกอยู่ช็อกอยู่
คือผมต้องบอกเลยว่ารถรุ่นเนี้ย เวลาขับอ่ะ คุณจะรู้สึกอะไรรู้ป่ะเมื่อยตอนลงเว้ยทำไมรู้ป่ะ
ทำไมพี่
เก่ง <laughs> มูลค่ามันสูงมากอย่างเมื่อกี้เห็นไหมต้องจอดรอให้ทุกคันไปหมดก่อนแล้วก็กดให้มันว่างจริงๆแล้วก็เล่นขับอยู่เลนกลางเผื่อมันชวบชวบจะได้เอามันอยู่แต่ไม่แนะนำนะให้ขับแบบนี้ในสถานที่ถนนสาธารณะแต่นี่เราขับมาที่ถนนพระเทพแต่ในมุมตรงที่เป็นถนนปิดถนนที่ยังไม่มีรถวิ่งเลยนะครับก็กดแค่ให้รับรู้ครับว่า feeling ในการขับขี่รถซุปเปอร์คาร์ที่เป็นเหมือนอีกนิดเดียวแม่งก็ hypercar แล้วอะเป็นยังไงมันพุ่งแบบแรง G แม่งโหดนะวืดดูดเลยอะฮะศูนย์ถึงร้อย สองจุดเก้า วิ หนึ่ง สอง สามแม่งถึงแล้วสุดยอดอะคือ ขับเมื่อกี้มันคือมันพร้อมทะยานตลอดเวลาพร้อมที่จะแบบพุ่งตลอดเวลาแล้วก็มันแรงอะแรงจนแบบรู้สึกว่าเอามันไม่อยู่อะนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นแล้วกันที่ผมต้องบอกว่าขับแล้วรู้สึกว่าเป็นบุญชีวิตมากๆที่ได้ขับรถ Lamborghini เอส วี เจ คันนี้ครับสิ่งหนึ่งที่ผมขึ้นมาสัมผัสในภายในแล้วกันเล่าแบบความชอบส่วนตัวแล้วกันมันใหญ่มาก มันใหญ่มากสำหรับในส่วนของภายในมันใหญ่มากจริงๆนะครับแต่ แคบ แคบด้วยอะไรครับเพราะว่าหนึ่งครับอาจจะเป็นด้วยเรื่องของแดชบอร์ดต่างๆเนี่ยมันออกแบบมาให้เป็นเหมือนเครื่องบินรบนะครับมันก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันเบียดซ้ายเบียดขวาครบไปหมดเลยแล้วก็ทัศนวิสัยแย่ เพราะมันมองอะไรไม่เห็นเลยข้างหลังนี่สปอยเลอร์เอยอะไรเอยแม่งบังหมดทุกอย่างเลยแทบจะมองอะไรหามองอะไรไม่เห็นเลยนะครับแล้วรถคันนี้มันเป็นรถที่เป็นกึ่งสนามด้วยหมายความว่าวันนี้ถ้าคุณจะไป track day เอยหรือจะไปอะไรมันมันมันพร้อมเลยอ่ะ มันเป็นรถแข่งที่สามารถวิ่งบนท้องถนนได้ไม่ใช่เป็นรถที่ท้องถนนสามารถวิ่งแข่งได้นะมันคือรถที่สามารถเอาไปรถที่มันเป็นรถแข่งอะ มาวิ่งถนนได้ นะฮะเข้ามาเนี่ยภายในหรูหรา คือ ยังคงคล้ายๆกับ Aventador รุ่นเก่าอยู่แต่มีการปรับในเรื่องของแดชบอร์ดต่างๆเล็กน้อยรวมไปถึงการขับขี่ Aven ตัวแรกเกียร์จะเยอะขับจะเหนื่อยมากแต่ตัวนี้ smooth เหมือน Huracan แล้วขับง่ายเกียร์ไหลแบบปกติขับ smooth เกียร์ไม่มีเยอะไม่มีแบบ ขยกหัวแบบเนี้ย นะฮะขับง่ายขับดีคือดีทุกอย่างเลย แต่ข้อเสียของ เอส วี เจ ผมแค่รู้สึกว่ามันเป็นรถที่ไม่ซับเสียงอะไรเลย พวกพงพวกผมไม่มีได้ยินเสียงหินได้ยินเสียงรอยต่อถนนทุกอย่างครบหมดเลยครับรวมไปถึงเรื่องของการเบาะเบาะเนี่ยเป็นเบาะตัว bucket seat นั่งไม่ค่อยสบาย แข็งแล้วก็มัน fix เลยอ่ะมันได้แค่เลื่อนหน้าเลื่อนหลังนี่ยังดีเลื่อนหน้าเลื่อนหลังได้นะ ถ้าเป็น รถบางรุ่นที่เป็น lightweight เลยเขา เอาคนไปวัดแล้วก็วัดพอดีเบาะเลย นะฮะ คันนี้สิ่งที่มันเฟี้ยวมากๆคือเปิดประทุนผมวันแรกผมได้มาผมจับเปิดประทุนแล้วขับเลย feeling แม่งโคตรดีเลยนะเวลาที่เสียงที่มันแบบกดแบบ ข้างหูเลยอะ ซึ่งมันเร้าใจมากๆนะครับ อีกอย่างหนึ่งครับ คนที่จะซื้อ Lamborghini เอส วี เจ เขาก็ไม่ได้สนใจที่เรื่องว่าต้องขับหรืออะไรหรอก มันเป็นเหมือนศิลปะที่สามารถจอดโชว์และเพิ่มมูลค่าได้ วันนี้ออกห้างถ้าเศรษฐกิจดีๆ ผมว่าราคาจะไม่มีทางอยู่ เศรษฐกิจดีๆ รถรุ่นนี้นะ จะเป็นรถรุ่นหนึ่งที่ราคาสูงมากเอาเปรียบเทียบเมื่อตอนโควิดอย่างเงี้ย รถที่คุณจะซื้อรถเนี่ยมันผลิตไม่ได้อะไรไม่ได้ มูลค่ามันดีดสูงขึ้นไปแบบมหาศาลนะครับทำให้รถรุ่นนี้มันเกิดการอยากได้ทั่วโลก ต้องย้อนกลับไป Lamborghini Murcielago เอส วี อย่างเงี้ย คือมันแพงมากเลยนะ วันนี้ราคาเบียดเบียดกับ Aventador เลยนะครับ ผมมองว่าเมื่อถึงเวลาของมันราคามันอาจจะกลับไปในราคาเดิมหรือสูงกว่าเดิมด้วยครับ ที่มันแพงอย่างหนึ่งคือด้วยฐานภาษีของประเทศไทยด้วย มันก็เลยทำให้รถมีมูลค่าค่อนข้างสูงนะครับ ถ้าผมจะบอกแบบนี้ครับว่าสุดท้ายแล้ว ถ้าสำหรับคนที่ดูคลิปนี้อยู่ สิ่งหนึ่งที่เราจะบอกครับว่ารถรุ่นนี้เขาทำมาให้คุณขับโดยที่คุณห้ามคำนึงถึงความสะดวกสบาย นี่เขาทำให้คุณสะดวกสบายที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้นะ แอร์เย็นเพลงเพราะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัย power นะครับ มือเปิดต่างๆ มีให้เปิดปกติ แอร์เย็น แต่ถ้าคุณได้เจอรุ่นรถที่เขาทำมาแบบว่าเพื่อ performance อย่างเดียวรถแข่งยังไม่มีแอร์นะวิทยุก็ไม่มีนะครับ อันนี้คือเขาทำมาให้คุณสะดวกสบายที่สุดเท่าที่เขาจะทำได้แล้ว รุ่นนี้มันคือรุ่นสุดท้ายแล้วที่เป็น Last เอ็น เอ นะครับ วี ทเวล หรือ วี สิบสอง ซึ่งเอกลักษณ์ของมันคือเครื่อง วี ทเวล เนี่ยประตูจะเป็นปีกนกทุกรุ่นที่เป็น วี ทเวล นะครับแล้วก็เป็นเครื่องยนต์สันดาปและเป็นรุ่นสุดท้ายของเครื่องยนต์สันดาปไม่พอ และเป็นรุ่นสุดท้ายของ lightweight ด้วยของตระกูล Aventador ที่เป็นเครื่องยนต์สันดาป Aventador ตัวสุดท้ายเป็น Ultimae ตัวสุดท้ายอันนี้ถ้าคนจะเถียงว่าเฮ้ยวันนี้มันมี Lamborghini ตัวสุดท้ายกว่านี้ที่ปิดรายการผลิตนั่นก็ Ultimae แต่เป็นรุ่นที่ไม่ใช่ lightweight ก็เป็นรุ่นสุดท้ายปิดรายการผลิตไปแล้วหลังจากนั้นต่อมาก็จะเป็น Lamborghini Revuelto ซึ่งถ้ารถที่ดังๆก็จะเป็นรถพี่เบียร์ประโยคก็เป็นเครื่องยนต์แบบ พันพันม้าแล้วอะมีเครื่องยนต์สันดาปบวกกับระบบระบบมอเตอร์ไฟฟ้าเป็นไฮบริด นะครับก็วันนั้นเราได้ฟังพี่เบียร์ประโยคอะสัมภาษณ์เขาบอกว่าเสียงไม่มีอะเวลาสตาร์ทแล้วก็เขาต้องกดปุ่มยังไงก็ได้ให้รถมันมีเสียงอะเราก็เลยอ๋อเออเออเราก็เลยเข้าใจว่าสุดท้ายแล้วอะรถรุ่นนี้วันหนึ่งที่คนที่เล่นรถใน gen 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 แบบผมหรือ gen ที่อายุเยอะกว่าผมเนี่ยก็ยังคงถวิลหาที่อยากจะครอบครองรถที่เป็นเครื่องยนต์สันดาปมันเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วสำหรับคนที่เก็บเป็น character อธิบายให้ฟังแบบนี้มันเหมือนกับสี่ห้าแปด อิตาเลีย วันนี้ราคาพอๆกับ สี่แปดแปด เลยนะทั้งที่แม่งไม่ได้แรงเหมือน สี่แปดแปด เลยนะแล้วไม่รู้ว่าขับดีเหมือน สี่แปดแปด ไหมผมไม่ไม่เคยขับ สี่ห้าแปด นะเคยขับแต่ สี่แปดแปด แต่วันนี้ราคาสูงมากสำหรับเจ้า สี่ห้าแปด เป็นราคาที่ยังคงแพงพอๆกับ สี่แปดแปด เลย Lambo Lambo เหมือนกันครับวันนี้ ผมมองว่า Aventador ก็น่าจะเป็นรุ่นหนึ่งที่ราคาแข็งมากในอนาคต เพราะว่า Murcielago ตอนนี้รุ่นธรรมดาไม่มีต่ำสิบเลยนะ แล้ว Roadster คันหนึ่งมีลงขาย ยี่สิบ อย่างเงี้ย Roadster เอส วี ตัว Murcielago ก็โหมันกระโดดไปเยอะมาก ค่อนข้างสูงมากสำหรับเจ้าราคารถนะครับ ก็มองดูแล้วกันครับว่าความชอบของแต่ละบุคคลเนาะบางคนที่มีเงินเยอะๆเขาก็มองว่าเฮ้ยมันเป็นเหมือนการลงทุน invest นะครับแล้วก็จอดในโรงรถสวยด้วยนะครับวันนี้ผมสรุปง่ายๆครับจากที่เราได้ขับนะ คือถ้าคุณเป็นคนชอบขับรถดิบๆตอบโจทย์ ถ้าคุณอยากได้รถที่มีเรื่องเล่ามี story ให้คุณเล่าแล้วก็อาจจะมีในเรื่องของมูลค่าเพิ่มเพราะว่าทั่วโลกมีความต้องการวันหนึ่งมันอาจจะมีความต้องการแซงราคาภาษีไปได้จากใจจริงนะที่วันนี้เราซื้อรถแบบนี้แล้วมาเข้ามาอยู่ในไทยอ่ะแล้วแพ้แพ้หมายความว่าขาดทุนอ่ะ มันมีเรื่องของในเรื่องของภาษีถ้าวันนี้คุณซื้อรถหน้าเชลฟ์ในราคาที่ไม่มีภาษีเหมือนที่เมืองนอกเขาขับกันอ่ะราคามันจะสูงขึ้นเกินราคาตัวรถ มันเลยทำให้คนที่เล่นรถในประเทศไทยอ่ะมันสู้ไม่ไหว หมายความว่าเล่นรถพวกนี้แล้วไม่สามารถทำกำไรได้ยกตัวอย่างอย่างพี่คิมบอลประภาอย่างเงี้ยเขาซื้อรถ hypercar ไว้เขาต้องไปไว้ต่างประเทศที่ฐานภาษีสามารถที่จะ ship ไปทั่วโลกได้สบายๆนะครับในเรื่องของของภาษีที่เอาเข้ามาขับเอามาจอดอะไรเงี้ยพอมาที่ไทยอย่างเงี้ยมันเจอภาษีค่อนข้างเยอะนะครับเป็นฐานภาษีที่ต้องเข้ากับภาครัฐเข้ากับประเทศชาติเรานะครับก็ทำให้ถูกต้องแหละครับแต่ประเด็นคือถ้าเรามองว่าเราจะซื้อรถคันหนึ่งเพื่อให้ชนะในการกำไรออกใหม่ป้ายแดงมันเลยมีโอกาสยากมากๆนะครับก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันครับสำหรับคนที่ดูแล้วอาจจะได้ข้อมูลหรือไม่ได้ข้อมูลมากก็น้อยเพราะว่าจริงๆแล้วผมที่มารีวิวเจ้า เอส วี เจ เนี่ยมันเป็นความชอบส่วนตัวอยากจะเก็บไว้เป็นพอร์ตในชีวิตว่าเราเคยขับ เอส วี เจ แล้วเคยขับ เอส ที โอ แล้วเคยขับ เจ็ดหกห้า แอล ที แล้วนะครับแล้วเราก็มาเล่าให้ฟังถ้าถามส่วนตัวผมนะ ผมขับมาหลายๆรุ่นเนี่ยผมชอบรถรุ่นอะไรรู้ป่ะ
รุ่นอะไรครับ
เจ็ดหกห้า แอล ที เจ็ดหกห้า แอล ที เนี่ยมันเปรียบเสมือนรถที่กวนๆแล้วก็บ้าๆดิบๆเหมือนมันเป็นรถบ้าคลั่งอ่ะด้วยรูปทรงด้วยเมื่อปัดมีเปิดขึ้นแล้วก็ขับแล้วแบบโหเหมือนขับโกคาร์ทแรงตูดยาวๆอะไรเงี้ย มันก็แบบเป็นอารมณ์ที่แบบ รถรุ่นอื่นๆให้ไม่ได้ แรงด้วยสะดีดสะดิ้งด้วย หน้าหน้าขับด้วยรูปทรงแบบเหมือนยานอวกาศด้วยอะไรเงี้ยครับ นะฮะก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ผมชอบแล้วกันสำหรับเจ้า เจ็ดหกห้า แอล ที แต่ถ้าถามว่าวันนี้ขับไปเนี่ยคนเห็นเจ้า Aventador เนี่ยเนี่ยตั้งแต่ขับมาตลอดทางอ่ะ มีคนถ่ายรูปตลอดเวลา ถ้าคุณจะขับรถหนีเมียอย่าซื้อนะรุ่นเนี้ย
ไม่ได้
ไม่ได้
ไม่ได้หนีไม่พ้น
ไม่ได้เลย แม่งถ่ายไม่สนหมู่สนจ่าเลยอะ ผมบอกเลยแล้วถ่ายไปมึงจะอ้างไงวะอุ้ยไม่ใช่รถเรา ไม่มีทางมีคันเดียวในประเทศก็รู้สึกมีความสุขครับที่ได้ขับรถ แบบนี้นะครับก็เดี๋ยวเราจะ บอกแบบนี้ครับว่าเดี๋ยวเราจะไปรีวิวเจ้ารถคันนี้รอบนอกกัน แล้วรีวิวเจ้าเครื่องยนต์ดีกว่าว่าแรงม้าเท่าไหร่ยังไงนะครับ วันนี้เดี๋ยวขออนุญาตขับ ไปหาที่สวยๆ และรีวิวให้เพื่อนๆได้ชมกันดีกว่าครับ พาไปขับกันมาแล้วครับ ตอนนี้เรามารีวิวรอบนอกเจ้ารถกระทิงดุคันนี้กันครับ กระทิงดุคันนี้ครับคือที่สุดของรถ lightweight แล้วนะฮะ ภายนอกเนี่ยต้องบอกแบบนี้ว่ามันแตกต่างอย่างสิ้นเชิงกับรถ Lamborghini Aventador ทั่วไปเลยครับ คันนี้มาพร้อมกับชุดแต่งที่เป็น lightweight เฉพาะ lightweight เท่านั้นนะฮะ เป็น Lamborghini Aventador เอส วี เจ จะมีชุดแต่งตามนี้ครับหนึ่งครับกันชนหน้ามาพร้อมกับชุดแต่งคาร์บอนไฟเบอร์นะครับรอบคันกันชนหน้าเนี่ยเปลี่ยนใหม่ยกชิ้นนะครับ รวมไปถึงฝากระโปรงครับมีครีบคาร์บอนด้วยนะฮะ part ด้านข้างครับ side skirt ข้างเป็นคาร์บอนโป่งดักข้างๆครับนี่เห็นไหมตัดด้วยเส้นดำนะครับ สกู๊ปดักคาร์บอนรวมไปถึงฝาท้ายเนี่ยเป็นคาร์บอนด้วยนะครับ และที่สำคัญนะฮะถ้าคุณจะเปิดมันต้องยกออกทั้งแผ่นนะครับ ซึ่งไม่ได้มีกลไกต่างๆใดๆทั้งสิ้นที่ทำให้น้ำหนักมันเพิ่มนะครับ wing หลังเป็น wing หลังของ Aventador เอส วี เจ โดยเฉพาะมาพร้อมทั้งกันชนเลยครับ กันชนเนี่ยทั้งหลังทั้งหมดเป็น เอส วี เจ ทั้งหมดนะครับ คันนี้ได้เป็น Roadster ครับ Roadster มีความยากอย่างหนึ่งครับ ถ้าคุณจะเปิดหลังคาคุณต้องเปิดด้วยมือ เราจะมีคลิปคลิปหนึ่งนะที่ทำวิธีการเปิดไปเรียบร้อยแล้วนะฮะ เปิดยากมากนะครับ ล้อแม็กครับ ล้อแม็กเป็นล้อแม็กลาย เอส วี เจ เลยครับ โดยเฉพาะมาพร้อมกับล้อที่เป็น center cap ตรงกลาง เบรกมาเป็นเบรกเซรามิกคาร์บอนเซรามิก สิบ pot หน้าใหญ่มากๆนะครับ เอาเวนเฉยๆก็มีอยู่แล้วนะ อันนี้ก็เป็นในเรื่องของของที่ติดเรื่องรถอยู่แล้วนะครับ พอมาอยู่ในส่วนของด้านใน ด้านในก็ยังเป็นคาร์บอนเบาะหลังแข็งประตูต่างๆเนี่ยเป็นคาร์บอนที่ อย่างเงี้ย เป็นคาร์บอนเพื่อไล่ไล่น้ำหนักออกนะครับ รวมไปถึงนี่มือเปิด เป็นแบบเชือกดึงนะครับ เบาะก็เป็นเบาะ lightweight option นะครับ โครงสร้างก็เป็นตัวคาร์บอน Kevlar ทั้งคันนะครับ รูปทรงของมันทั้งหมดเนี่ยจะแตกต่างกับ แอล พี เจ็ดร้อย อย่างสิ้นเชิงครับ การขับขี่ก็จะแตกต่างอย่างที่ผมบอกไปข้างต้นนะครับ วันนี้ในส่วนของเครื่องยนต์พอเป็น lightweight ครับ วี สิบสอง เนื่องจากที่เป็นเครื่องยนต์นอกจากไม่ใช่ว่า lightweight นะ หมายความว่าพอเป็นเครื่องยนต์ วี สิบสอง ครับ เราจะได้ประตูแบบนี้ครับนี่ ประตูเขาเรียกว่าประตูปีกนก เฉพาะเครื่องยนต์ วี สิบสอง เท่านั้น อันนี้เป็นสัญลักษณ์เลยครับว่าถ้าคุณขับ Lamborghini มาแล้ว หรือว่ามีหนุ่มๆขับ Lamborghini มาแล้วเปิดประตูแบบนี้แสดงว่าเขาคือขับรุ่น top line สุดของเจ้า Lamborghini นะครับ เครื่องยนต์ครับ คันนี้มาเครื่องยนต์แบบ หกจุดห้า ลิตรครับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า เกียร์ซอฟต์แวร์ใหม่อะไรใหม่หมดนะครับ เครื่องยนต์ที่เป็น Lamborghini Lightweight เนี่ยจะเป็นในส่วนของเครื่องยนต์สีทองนะครับ คันนี้ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ แรงม้า ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย สองจุดเก้า วิ ศูนย์ถึง สองร้อย ประมาณ แปดจุดแปด วิเท่านั้นนะฮะ ขับ สี่ ล้อ full time นะครับ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าอย่างที่บอกครับกับ body แบบนี้โคตรแรง การขับขี่ทั้งหมดทั้งมวลครับวันที่ไปขับมาผมบอกเลยว่าขับสนุกมากสำหรับคนที่เงินเยอะๆแล้วไม่ต้องกังวลว่ารถจะเป็นไรนะเราขับเราจะเก่งนิดนึงนะครับอำนวยความสะดวกก็มีลิฟต์ยกอย่างนี้ลิฟต์ยกเรียบร้อยแล้วนะครับขอบคุณเจ้าของรถด้วยที่ให้เราเนี่ยนำรถคันนี้นะครับมาขับและรีวิวให้กับเพื่อนๆได้ชมสัมผัสถึงอรรถรสไปกับพร้อมๆผมนะครับได้เรียนรู้ว่ารถ lightweight ขับขี่แล้วเป็นยังไงนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้แบบนี้นะครับ real ๆคุยกันสบายๆรีวิวแบบคนที่ไม่ได้มีความรู้เรื่องรถแบบเยอะมากมาคุยกันในเรื่องของตัวเลขต่างๆสามารถหาได้ข้อมูลได้แต่เราคุยกันที่ว่าขับแล้วเป็นยังไงรู้สึกอย่างไรเทียบกับรุ่นอื่นแบบไหนโดยที่ไม่มีสปอนเซอร์แบบมาอวยนะครับวันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันครับที่ผมได้สัมผัสเจ้ากระทิงดุคนนี้แล้วมีความสุขมากๆครับฝากไว้ด้วยครับกับสามร้อย Garage กับช่วงรายการพาไปแซดครับคันต่อไปที่เราจะพาไปขับกัน รอดูกันครับว่าจะเป็นรถอะไรครับเป็นกำลังใจให้กับพวกเราด้วยกันสามร้อย Garage ครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดสั่นกระดิ่งให้ Channel YouTube ด้วยนะครับและเดี๋ยวเราเจอกันใหม่ อี พี หน้าครับฝากเราติดตามทุกช่องทางด้วยแล้วเรามีต่อต่อด้วยนะครับช่องแชมป์สามร้อยช่องสามร้อย Garage นะครับแล้วก็มีในส่วนของ เฟซบุ๊กแฟนเพจต่างๆสามารถเข้าไปติดตามได้ด้านล่างนี้นะครับสำหรับผมที่แชมป์สามร้อยไปก่อนนะฮะ สวัสดีครับ